สวัสดีครับ ตรงนี้สถานีรถไฟบ้านตาคลีนะครับ สถานีรถไฟบ้านตาคลีนะครับผม กำลังมีโครงการก่อสร้าง รถไฟรางคู่นะครับ ทางรถไฟ รางคู่นะครับ ทางคู่นะครับผมไม่ใช่รางคู่ขออภัย ตอนนี้กำลังจะมีการก่อสร้าง สถานีนะครับ เป็นสถานีใหม่ของ ของสถานีบ้านตาคลีนะครับผม โครงการขึ้นมากไปเยอะเลยนะครับผม ทันสมัยเลยนะครับผมทันสมัยทันสมัยเลยนะครับ สถานีรถไฟบ้านตาคลีนะครับ อ๋อเปิดใช้บริการแล้วนะครับ เปิดใช้บริการแล้วในบางส่วนนะครับ ในส่วนของอ่า ทางรถไฟอ่าสาย สายเก่านะครับที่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 วิ่งอยู่ในรางเก่านะครับผม แล้วก็ยังมีการก่อสร้างเป็นรางคู่นะครับโอ้ใหญ่โตเลยนะครับผมใหญ่โตเลยนะครับชานชาลา วิ่งเลียบทางรถไฟไปนะครับอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม จะเห็นได้ว่ามี มีการก่อสร้าง เป็นทางทางกลับรถสำหรับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์สะพานลอยรถมอเตอร์ไซค์ ส่วนรถยนต์ก็จะมีที่กลับรถนะครับ มีจุดยูเทิร์นให้นะครับ อันนี้อันนี้สะพานลอยสำหรับคนข้ามนะครับ ทางรถไฟเราทางรถไฟ จะอยู่ขวามือนะครับผม ที่มองเห็นอยู่ไกลๆนั้นก็จะเป็น โรงปูนนะครับโรงปูนซีเมนต์นะครับสัมปทาน ระเบิดภูเขานะครับโรงปูน ชลประทานซีเมนต์ พรุ่งนี้ทางรถไฟน่าจะเสร็จแล้วนะครับ น่าจะเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ ยังน่าจะเสร็จแล้วเพราะว่าเห็นเก็บรายละเอียดกันหมดแล้วแล้วก็มีตรงนี้ยัง มีรั้วมีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟยกระดับนะครับ ยกระดับแล้วก็เป็นจะมีทางลอดนะครับ คู่นะรางรถไฟทางคู่ยกระดับนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลอด วิวภูเขานะครับผม ฝั่งขวาจะเป็นทาง รางรถไฟทางคู่นะครับผม ฝั่งซ้ายจะเป็นวิวภูเขานะครับ ตาคีนี้ภูเขาเยอะนะครับเมืองตาคี ทำรั้วกั้นเรียบร้อยนะครับผมไอ้รั้วกั้น ทางรางรถไฟนะครับ วิวภูเขานะครับผม มีสะพานลอยนะครับสะพานลอยคนข้ามนะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มีแดดนะครับ แต่ไม่แน่ครับตอนเย็นอาจจะมีฝนมาก็ได้ครับ อุณหภูมิกำลังกำลังพอดีนะครับตอนนี้ ไม่ร้อนไม่เย็น <coughs> ขวามือก็จะเป็นสถานีรถไฟบ้านตาคลีนะครับ น่าจะเปิดใช้งานแล้วนะครับผมน่าจะเปิดใช้งานแล้ว โอ้สวยเลยนะครับ สถานีรถไฟบ้านตาคลี โอ้สมบูรณ์แล้วนะครับผมสวยมาก น่าจะเปิดใช้บริการแล้ว ข้างหน้าฝั่งขวานี่เป็นสถานีเก่านะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทาง สะพานลอยรถมอเตอร์ไซค์นะครับสะพานลอยรถมอเตอร์ไซค์ สำหรับมอเตอร์ไซค์ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วันเวนะครับ ทางวันเว วงเวียนตาคลีนะครับ ตอนเย็นก็จะมี ขายอาหารกันนะครับ ตรงนี้ขายร้านค้าร้านขายนะครับขายอาหารกัน คล้ายๆกับว่าเป็นตลาดเย็นถนนคนเดินตอนเย็นนะครับ ถนนคนเดินบ้านตาคลีนะครับผม แหล่ง อาหารนะครับทานอาหารจะแบบมานั่งกินก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตาคลีเป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่งนะครับ เป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่า ตึก ต่างๆนี้จะเป็นไม้นะครับจะเป็นไม้ อายุเป็นร้อยปีอะครับผม อ๋อตรงนี้มีโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับโรงภาพยนตร์รุ่งนภาตลาดดวงนิมิต เป็นโรงโรงหนังเก่านะครับเป็นโรงหนังเก่า แสดงว่ารุ่งเรืองในอดีตนะครับผม